ไม่รู้ว่าทางที่ไปจะไกลเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะไกลแค่ไหน ไม่รู้ในวันเวลาจะพาฉันไปที่ใด รู้เพียงอย่างเดียวคือสิ่งที่ใจ ต้องการ ถนน ไกลเท่าไร ไม่รู้ ชีวิตยังมี อยู่ ต้องไป ถึงฝน จะไม่ตก ทั่วฟ้า ฉันพร้อมที่จะฝ่าไป ถนน ยาวเท่าไร ไม่รู้ ความคิดยังคงอยู่ ต้องทำ ถึงฟ้า ไม่เป็นใจ กับฉันสวรรค์ นั้นมันอยู่ ที่ใจ ชาชาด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 าชาชาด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 า ชาชาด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 า กับการเดินทางที่เราต้องไปกับการเดินทางเปิดตาและใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้วัน อะไร วันศุกร์ที่3พฤศจิกายน ตอนนี้เราอยู่ที่ตองจี ประเทศพม่า อยู่เป็น เมืองนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของตลาด แล้วก็นี้เป็นห้าง ชื่อซิตี้สแควร์ ถ่ายรูปพระเอกก่อน นี่ นั่นค่ะ มาริโอมาเวอร์ มาขายซาร่าที่พม่าด้วย เต็งเต็ง เต็งหันหน้ามาหน่อย เดี๋ยวค่อยหัน เดี๋ยวค่อยถ่าย เออ หันมาแค่นี้แค่นี้แค่นี้ มาริโอมาพม่า <laughs> สาวๆ วิ่งข้ามถนน เฮ้ย มีร้านโดนัทด้วย เป็นสิ่งดึงดูดขนุนค่ะ อู้อยากกินอ่ะ อยากกิน อันนู้น KBC Bank เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น โอเค เป็นตลาด เป็นทางลงเขา โอ้โหที่รัก <laughs> ตัวเองนี่การฝนธนาคาร อ๋อ <laughs> ร้านธนาคารค่ะ เจสตินมาแล้ว ร้านเสื้อผ้าค่ะ
Come on, come on. ဆိုင်လို့ဆိုင်လို့
<laughs>
ဒီတော့ဒီတော့
ตอนนี้อยู่ที่ทางไปเทศกาลบอลลูนนะคะ ทั้งรถทั้งคนแออัดมาก นู่นมีบอลลูนขึ้นมาแล้วหนึ่ง เห็นไกลๆอะเป็นรูปอะไรอะ รูปไก่ แล้วกำลังไปนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปด้วยคนและรถ อ้าว ช่องแค่นี้ฉันต้องไปให้ได้ โอ้ย กระดูสิ เราจะไปถึงไหมเนี่ย เราจะไปถึงไหมคะพี่เอ ถึงนะ ข้างทางก็มีของขายเต็มไปหมดเลย มีของเล่น มีเสื้อผ้า ขายถูกโอ้โหคนนี้ดูเทิร์นอะไรไว้บนหัว มากับเด็กด้วย เด็กแค่ขี้มูกด้วย
บอลลูนกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
ถ่ายเยอะยัง เต็มเต็มมันย้อนแสงปะเรามาทางนี้ไหม บอลลูนรูปไก่ ขึ้นแล้วเอ้ยไม่ใช่ไก่ นกหัวขวานค่ะนู่นนกหัวขวานคอเอียง นี่ การประกวดบอลลูนนะคะมีการเตรียมการกันเป็นปีเลยเพื่อที่จะมาประกวดที่นี่ แค่เขาลอยไปแป๊บเดียวแล้วก็ตกแค่นั้นเองแต่ว่า บางคนถึงกับทุ่มเทชีวิตให้เลย ทำทั้งปีเลย อันนี้ใช่ดาวลูกไก่3ตัวปะ <laughs> ดาวลูกไก่3ตัวไม่แต่ว่ามันดูเหมือนเป็นนกอะไรนะนกหัวขวานเนอะ ไฟกันอยู่นะคะ Dancing ไฟค่ะประลองกัน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ย้อนแสงหน่อยๆไปเลยอะ ไฟกันนะคะ เออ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  มันตุ๊กตาเลยมาอีกคนแล้วค่ะมาอีกคนแล้วค่ะ ฮัลโหล